ไฟ แปดเปอร์เซ็นต์ วิ่งได้ สี่สิบ กิโล โอ้โห ประหยัดสุดๆ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Paknam ห้าสามหก ครับ วันนี้ผมอยู่ในรถยนต์ไฟฟ้า Tesla รุ่นที่ถูกที่สุดครับ Tesla Model สาม Rear Wheel Drive ฮะ ราคาจำหน่ายเริ่มต้น หนึ่งจุดห้าเก้า ล้านบาท คันนี้เนี่ยสเปคของเขาถือว่าน่าสนใจนะ ใช้มอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่ง ตัวขับเคลื่อนล้อหลัง ศูนย์ถึงร้อย เคลมไว้ หกจุดหนึ่ง วินาที แบตเตอรี่ของเขาใช้เป็นแบตเตอรี่ที่หลายๆคนเนี่ยชอบมากๆครับ กับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน แอล เอฟ พี ความจุ ห้าสิบเจ็ดจุดห้า กิโลวัตต์อาวนะครับ หนึ่งชาร์จของเจ้าคันนี้เนี่ยเคลมไว้วิ่งได้ ห้าร้อยสิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี แต่ขับจริงๆเนี่ยถ้าเราชาร์จเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะวิ่งได้อยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบหก กิโลเมตร โดยวันนี้เนี่ยผมจะเอาเจ้า Tesla Model สาม Rear Wheel Drive คันนี้ขับใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับ ผมขับรถวันหนึ่งเนี่ยประมาณประมาณนะ เจ็ดสิบ กิโลเมตรนะครับ แล้วก็เอ่อจริงๆแล้ว Tesla เนี่ยการทดสอบมันค่อนข้างง่ายมากๆนะครับ ก็คือเราสามารถดูข้อมูลที่บนตัวรถได้เลยนะครับ เขาบอกรายละเอียดเยอะมากๆนะครับ เพราะงั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองใช้งานดูว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะได้รู้กันฮะ ก่อนไปชมกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของ Paknam ห้าสามหก พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทดสอบกันครับ มาดูข้อมูลก่อนเราออกเดินทางกันนะ ผมไม่ได้ชาร์จรถเลยนะ แบตเตอรี่มีอยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ตัวรถบอกว่าขับได้อีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก กิโลเมตรนะครับ แล้วก็อ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่การจับทริปกันนะฮะ กดปุ๊บ reset อ่ะ reset เป็นศูนย์เป็นที่เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวผมจะใช้งานกันนะครับ โอเค วิธีใช้งานนะครับ รถไม่มีคันเกียร์ไม่มีการไฟเลี้ยว แต่มันใช้ง่ายนะฮะ คุณเหยียบเบรกทีเดียวเนี่ยรถก็รู้อยู่แล้วว่ายังไงคุณก็ต้องเดินหน้านะครับ แค่นี้ก็สามารถไปต่อได้แล้ว ไป go go เวลาผมขับเจ้า Tesla เนี่ยปกติแล้วผมจะชอบขับด้วยตนเองนะครับ เวลาแบบเราขับในชีวิตประจำวันแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเวลาจะขับเดินทางไกลเนี่ย ผมจะชอบใช้ Autopilot นะครับ เพราะว่าอู้ระบบเขาดีจัดนะฮะ ดีจัดจริงๆนะครับ ก็เลยเดี๋ยวเราจะใช้งานแบบผสมผสานกันนะครับ โดยปกติเนี่ยผมจะขับด้วยความเร็วไม่เกิน หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่แล้วนะครับ กับการขับในชีวิตประจำวันนะ แต่ถ้าเกิดวิ่งทางไกลเนี่ยแหมซัดได้ก็ซัดนะฮะ <laughs> เพราะรถเทสลาเขาขับดีจริงนะ แล้วก็เวลายืนพื้นด้วยความเร็วสูงเนี่ย ประหยัดจากไฟฟ้ามากๆนะ การขับของผมเนี่ยจะเห็นได้ว่าผมจะขับด้วยตนเองนะ ผมไม่ค่อยเปิดระบบขับอัตโนมัตินะ เพราะว่าเออถ้าเราขับในชีวิตประจำวันเนี่ย วันไหนที่แบบอยากเป็นวันที่ Sunday Driving อ่ะ ขับรถชิลๆในวันหยุดนะครับ ก็ขับรถเองนะฮะ เราจะได้ enjoy กับการนี่ฮะ เข้าโค้งปุ๊บ โอ้โห นี่ขนาดเป็นตัว รีวิวได้นะ สบายๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเทสให้ดูด้วยว่าศูนย์ถึงร้อยมันเป็นยังไงนะครับ แต่เอาเข้าจริงในชีวิตประจำวันผมไม่ขับศูนย์ถึงร้อยบ่อยๆอยู่แล้วนะ ผมก็ขับชิวๆไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ อ่า โอเค มาดูข้อมูลกันนิดหนึ่งนะ ตอนนี้เนี่ยผมขับในเส้นแถวบ้านนะครับ โดยตัวของ โหมดการขับขี่ของผมนี่ อ่า ลองดูเรื่องของ Dynamic นะฮะ ผมจะใช้คันเร่งแบบมาตรฐานนะครับ แล้วก็น้ำหนักพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นแบบมาตรฐานด้วยเช่นกันนะครับ ก็คือ ใช้แบบปานกลางหมดอะนะฮะแล้วก็ตัวกำลังของตัวรถเนี่ยผมก็ใช้เป็นมาตรฐานนะครับซึ่งก็คือโหมดที่แรงที่สุดของเจ้าตัว Rear Wheel Drive แล้วนะครับถ้าเป็นโหมดชิลเนี่ยบอกเลยว่าอัตราเร่งมันจะชิลมากๆครับกดแล้วเนี่ยเรียกได้ว่าโอ้โหอย่างหน่วงนะครับแต่ก็ช่วยได้ประหยัดไฟอากาศวันนี้นี่บอกเลยว่าเดือดจริงนะอุณหภูมิเนี่ยสามสิบห้าองศานะร้อนมากๆนะครับแล้วผมเนี่ยเปิดแอร์อยู่ที่ยี่สิบเอ็ดองศาโดยรถคันนี้เป็นรถทดสอบนะครับ ไม่มีฟิล์มนะฮะทั้งคันไม่มีฟิล์มนะเคยมีคนถามว่าเอ้ยรถติดฟิล์มอะไรคำตอบคือไม่ได้ติดฟิล์มนะฮะก็ยิงสดยิงตรงกันเดือดๆแบบนี้เลยถามว่าร้อนไหม เอาจริงก็รู้สึก หูเนี่ยจะอุ่นๆนะฮะเพราะว่าไอแดดจากทั้งสองฝั่งเข้ามานะแล้วก็ตอนนี้ที่ผมถ่ายเนี่ยเป็นเวลาบ่ายโมงตรงนะครับพระอาทิตย์เนี่ยเรียกได้ว่าตรงหัวเลยแล้วก็หลังคาของ Tesla เอาจริงนะ ร้อนนะครับไม่สามารถเอามือแปะได้นานๆนะแตะให้ดูได้แต่ว่าแปะไว้ไม่ไหวนะจะค่อนข้างร้อนถ้าเปรียบเทียบกับตัวหลังคาของ Zeekr X ที่ผมเพิ่งทดสอบไปเนี่ย Zeekr X หลังคาตัวนี้จะกันร้อนได้ดีกว่าแม้ว่าจะเป็นหลังคาแบรนด์ฝูเย่าเหมือนกันนะครับแต่ว่าอันนี้พูดตามตรงว่าหลังคา Zeekr X เนี่ยกันร้อนได้ดีกว่านะหลังคา Tesla นี้ค่อนข้างร้อนเลยทีเดียวนะครับก็แนะนำว่าติดฟิล์มจะดีกว่านะสำหรับแบรนด์ Tesla เนี่ยเออประมาณนั้นแล้วก็ในส่วนของช่วงล่างเป็นอย่างไรของรุ่น Rear Wheel Drive นะครับคันนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่กดออปชันมาเฉพาะสีภายนอกนะครับเป็นสีเทาแล้วก็เบาะสีขาวนะฮะก็ช่วงล่างเนี่ยเขาใช้เป็นล้อสิบแปดนิ้วนะฮะเป็นล้อมาตรฐานของ Tesla เลยก็ถือว่า นุ่มสบายนะฮะเป็นช่วงล่างที่นุ่มสบายขับดีเลยนะคือตัว Model 3 ตัว Refresh เนี่ยจะให้ช่วงล่างแบบ Comfort มานะครับก็ถือว่าค่อนข้างนุ่มนวลนะครับเป็นช่วงล่างที่เออขับสบายแหละนะแล้วก็อัตราเร่งเนี่ย โอ้เอาจริงนะศูนย์ถึงร้อย หกจุดหนึ่งวิเนี่ย ถ้าขับใช้งานปกติทั่วไปเนี่ย มันแรงพอนะครับมันแรงพอนะมันไม่ได้ถือว่า อืดเลยนะครับแต่ถ้าเปรียบเทียบกับรถยนต์ไฟฟ้าในระดับราคาไม่ข้ามสองล้านเนี่ย อันนี้ถือว่าเป็นความแรงแบบทั่วๆไปนะครับเพราะว่ารถไฟฟ้าในราคาเนี้ย หนึ่งจุดหก ล้านบาทเนี่ยโอ้โห ถ้าไปดูฝั่งรถจีนนี่คือเอาเรื่องเลยนะรถจีนนี่คือคุณจะได้เป็นตัวของ บี วาย ดี Seal Performance หรือจะเป็นตัวของ Zeekr X Flagship นะพวกนี้เนี่ยจะให้เป็นมอเตอร์คู่ขับเคลื่อนสี่ล้อเลยนะครับอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อย สามจุดแปด วินาทีโอ้โหโคตรแรงเลยนะแต่ถ้าเป็น Tesla เนี่ยราคาก็จะขยับขึ้นมาหน่อยแต่ว่าเฮ้ยเขาเป็นอเมริกันแบรนด์นะครับ ถึงแม้ว่าจะผลิตในประเทศจีนนะครับแต่ว่าก็เป็นอเมริกันแบรนด์อยู่นะครับคุณก็ได้ภาพลักษณ์แบบ Tesla นะฮะ อัตราเร่งตัวเนี้ย หกจุดหนึ่ง วินาทีถือว่ามันก็แรงอยู่นะแต่ว่าถ้าไปเทียบกับตัวกลุ่มนั้นเนี่ยที่เป็นรถมอเตอร์คู่อันนี้ก็ ยังไม่ค่อยแรง ก็สำหรับท่านที่ไม่ใช่คนขับรถเร็วนะครับเป็นสายแบบเน้นใช้งานจริงๆเนี่ยแค่นี้ก็พอนะเออไม่ได้แบบ ซิ่งซ่าอะไรนะฮะถือว่าแค่นี้ก็พอนะครับตอนนี้ผมขึ้นมาบนทางด่วนแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะให้รถเนี่ยใช้ตัว auto steer วิ่งไปนะครับ เปิด auto steer เรียบร้อยนะครับแล้วให้เขาวิ่งไปนะเดี๋ยวจะไปตั้งความเร็วที่ หนึ่งร้อยสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะเป็นค่ามาตรฐานที่ผมใช้ทดสอบรถยนต์ไฟฟ้าหลายๆรุ่นแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับสภาพการจราจรด้วยนะครับมันคือการทดลองใช้งานจริงนะครับจะได้เห็นไปเลยว่าเออการใช้งานแบบผมเนี่ยที่วิ่งประมาณหนึ่งร้อยสิบเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวจะเปิดหน้าจอให้เห็นชัดๆกันหน่อยนะครับ จอแสดงภาพสว่างปึ๊บอ่าโอเคได้เห็นภาพกันชัดๆนะครับจะเห็นได้ว่าเนี่ย ผมตั้งความเร็วหนึ่งร้อยสิบนะครับแล้วก็ความเร็วแปรผันตามการจราจรเลยนะครับตอนนี้ข้างหน้าเขาวิ่งไม่เร็วนะก็วิ่งอยู่ประมาณนี้นะครับโดยระยะทางเนี่ย เดี๋ยวผมจะหมุดไปที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับเนี่ยวิ่งไปอีกประมาณ ยี่สิบกิโลนะครับเขาก็คำนวณให้เลยว่าเนี่ยจะไปถึงด้วยไฟฟ้าเหลืออยู่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้เนี่ยผมมีไฟเหลืออยู่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าเฮ้ยใช้ไฟฟ้าแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับสำหรับการเดินทางจากจุดนี้โดยจากที่ผมสังเกตเนี่ยไฟฟ้าหนึ่งหน่วยเขาจะวิ่งได้ประมาณสี่กิโลเมตรนะสำหรับเจ้า Model 3 Rear Wheel Drive คันนี้แต่ไหนๆได้ลองขับเจ้า Model 3 Rear Wheel Drive ทั้งทีเนี่ยแหม ขับธรรมดาก็ใช่เรื่องนะครับเดี๋ยวผมจะมาลองดูว่าอัตราเร่งของเขาเนี่ยใช้งานเป็นอย่างไรนะครับแต่เบื้องต้นนะเอาเข้าจริงเนี่ย Model 3 Rear Wheel Drive ถ้าเทียบกับตัว Model 3 Long Range นะครับ มันให้ feel เหมือนกันมากๆเลยคือช่วงล่างเหมือนกัน เหมือนกันเลยช่วงล่างผมว่าเหมือนกันนะครับไม่ได้ต่างกันเลยนะมันก็เป็นนุ่มๆสบายๆเหมือนกันนะครับ ในความเร็วแบบใช้งานทั่วไปแล้วผมก็เคยลองวิ่งด้วยความเร็วสูงมาแล้วนะครับขับ top speed มาเลยนะมันจะแช่ได้ที่สองร้อยสามกิโลเมตรต่อชั่วโมงตัวนี้แบตจะลงเร็วหน่อยนะครับเพราะว่าแบตเตอรี่เขาเล็กนะไซส์อยู่แค่ ห้าสิบเจ็ดจุดห้า กิโลวัตต์อาวเพราะงั้นแล้วเนี่ยโอ้โห มันจะตก กิโลหนึ่งนี้น่าจะเปอร์เซ็นต์หนึ่งวิ่งได้ประมาณสองโลอ่ะ มัน <laughs> จะค่อนข้างกินไฟเลยนะครับถ้าขับแบบ top speed ของเขานะแล้วก็การกินไฟจะค่อนข้างหนักหน่วง แล้วก็เปอร์เซ็นต์แบตจะลดเร็วมากเพราะว่าแบตเขาไซส์ค่อนข้างเล็กนะครับ แต่ในเรื่องของช่วงล่าง suspension ของรถเนี่ยถ้าเทียบกับตัว Long Range ไม่ต่างนะ ผมให้ว่าไม่ต่างเลยมันเหมือนกันเลย นะไม่ได้ต่างกันนะนุ่มๆสบายๆ ขับช้าก็สบายขับปานกลางก็สบายขับเร็วก็มั่นใจนะครับอันนี้คือเอกลักษณ์ของตัว Refresh ของ Model 3 Refresh นะครับอันนี้เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยว่าช่วงล่างจะให้ความมั่นใจ นะฮะ ส่วนระบบช่วยเหลือการขับขี่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวถูกตัวแพงเนี่ยเหมือนกันหมดนะครับมี Autopilot มี Auto Steer ให้นะครับมี Blind Spot มีกล้อง เตือนทั้งคันแล้วก็ตัวนี้ฮาร์ดแวร์ สี่จุดศูนย์ แล้วนะครับเขาก็จะไม่มีเซ็นเซอร์นะครับเขาจะใช้เป็นตัวของกล้อง Tesla Vision ในการทำงานทั้งหมดเวลาเราขับรถเนี่ยมันจะมองภาพเห็นเป็นแบบนี้นะฮะเนี่ยเห็นไหม มันก็จะเห็นปกติเลยเห็นด้านหลังแบบนี้นะครับ ซึ่งจะแสดงผลตลอดเวลาด้วยนะครับเห็นไหม เนี่ย สบายๆนะครับ เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวนะฮะสมมติเปิดไฟเลี้ยวขวาปึ๊บเนี่ยมันก็จะมองเห็นนะเปิดกล้องขึ้นมาดูแบบนี้เลยเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเห็นไหมเนี่ยขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ถือว่าตัวระบบซอฟต์แวร์ของ Tesla เนี่ยจะเป็นตัวถูกตัวแพงเขาให้มาเหมือนกันหมดนะครับระบบช่วยเหลือการขับขี่ให้มาเหมือนกันหมดมีกล้องให้เหมือนกันหมดนะครับฮาร์ดแวร์ สี่จุดศูนย์ ก็ สี่จุดศูนย์ เหมือนกันหมดจะตัวถูกตัวแพงเหมือนกันนะครับและจากการที่ผมใช้งานรถ Tesla ในประเทศไทยมาตั้งแต่เขาเปิดตัวใหม่ๆเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ใช้ทดสอบมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยขับมาทุกรุ่นแล้วนะของ Tesla เนี่ยเอาเข้าจริงนะซอฟต์แวร์ไม่ต้องซื้อเพิ่มก็ได้นะคุณผู้ชมใช้เดิมๆเลยเนี่ยที่มีแค่ Autopilot ธรรมดาเนี่ยพอแล้วนะครับไม่ต้องไปซื้อแบบ Full Self Driving Full Self Driving นี้ไม่ต้องเลยนะครับใช้ไม่ได้นะที่เมืองไทย ตัวของ Enhanced Autopilot เนี่ยถามว่ามีแล้วดีไหมก็สะดวกขึ้นนะครับคุณสามารถขับรถด้วยไฟเลี้ยวได้อันนี้พูดจริงขับรถด้วยไฟเลี้ยวเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยมันพาคุณไปได้ถึงปลายทางเลยนะ แล้วก็มีตัวของ Smart Summon มาให้แล้วก็มีแบบระบบสั่งเลื่อนรถเข้าออกผ่านมือถือเนี่ยถ้าซื้อตัวของ Enhanced Autopilot เนี่ยจะใช้ฟังก์ชันพวกนี้ได้แต่เข้าจริงนะ สุดท้ายแล้วคุณขับเองบ่อยกว่านะระบบช่วยจอดอัตโนมัติเนี่ยก็แทบไม่ค่อยใช้นะครับจอดเอง <laughs> ถ้าเป็นผมอะผมจอดเองมากกว่านะถ้าเป็นส่วนตัวผมเองผมซื้อรถ Tesla เนี่ยผมจะไม่ซื้อซอฟต์แวร์เพิ่มนะครับผมจะใช้เดิมๆเนี่ยแหละนะฮะเพราะว่าเดิมๆนี้ก็คือถือว่า มันยอดเยี่ยมกว่ารถยนต์ไฟฟ้าหลายๆรุ่นทั้งที่ถูกกว่าและแพงกว่าด้วยเออ โดยผมเนี่ยมีโอกาสจับรถยนต์ไฟฟ้าที่แบบราคาแบบหลายล้านมากๆนะห้า หกล้านเจ็ดล้านแปดล้านเนี่ยเคยขับหมดแล้วนะครับแต่อาจจะไม่ได้ลงรีวิวในช่องนี้นะครับเพราะว่าเออพอรถแพงมากๆเนี่ยผมก็อาจจะไม่ค่อยเน้นเรื่องของรายละเอียดสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าคนที่ซื้อรถกลุ่มนั้นจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะเป็นแบบซื้อด้วย passion <laughs> นะซื้อด้วยดีไซน์ซื้อด้วย passion เขามองข้ามเรื่องของความคุ้มค่าการใช้งานไปแล้วนะเออเพราะถ้ามองในเรื่องของซอฟต์แวร์เนี่ยเอาเข้าจริงนะ ไม่ว่ารถที่จะแพงกว่า Tesla แบบเป็นสิบเท่าเลย สุดท้ายแล้วซอฟต์แวร์ Tesla ยังดีที่สุดอยู่ครับอันนี้ผมลองให้รถเนี่ยใช้ Auto Steer ขับเองนะครับเนี่ยผมปล่อยมืออยู่นะจะเห็นได้ว่าเนี่ยโค้งขวาและโค้งซ้ายนะครับเนี่ยนะ เขาไปเองนะฮะเราไม่ต้องทำอะไรนะครับเขาขับได้นะ เออคือถ้าคุยกันเรื่องซอฟต์แวร์ระบบช่วยเหลือการขับขี่เนี่ย แบรนด์อันดับหนึ่งในไทยตอนนี้ไม่มีใครสู้ Tesla ได้นะครับ Tesla ดีที่สุด อันนี้คือเรื่องจริงนะครับเห็นไหมปล่อยเขาขับไปนะครับปล่อยเขาขับไปเลยเนี่ยสบายๆชิวๆนะครับ ข้างหน้าโค้งซ้ายโค้งขวาเนี่ยเห็นไหม สบายๆนะครับ ไม่ต้องกลัวอะไรเลยนะครับ ซอฟต์แวร์เขาคือเชื่อถือได้มากๆนะเนี่ย ดูเนียนมากนะ ซ้าย ขวา โอ้โห ยิ่งแบบเส้นชัดๆ นี่คือสบายมากครับ และนี่คือความบ้าคลั่งเลือดสาดของเจ้า Tesla Model สาม Rear Wheel Drive ที่มันประหยัดไฟฟ้าแบบบ้าคลั่งมากฮะ ดูสิครับ เราใช้ไฟฟ้าไปแค่ ห้า หน่วยนะครับ วิ่งไป สี่สิบ กิโลเมตรนะคุณผู้ชม อัตราสิ้นเปลือง หนึ่งร้อยสิบแปด วัตต์อาวต่อกิโลเมตร ประหยัดโคตรเลยนะ สี่สิบ กิโลเนี่ย เราใช้ไฟฟ้าไปแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ เป็นไง ไฟ แปดเปอร์เซ็นต์ วิ่งได้ สี่สิบ กิโล โอ้โห ประหยัดสุดๆ สุดยอดไปเลยนะครับ แปด ห้า สี่สิบ เปอร์เซ็นต์ละ ห้า กิโลนะครับ โอ้ นี่คือกรณีใช้งานแบบใน ชีวิตประจำวันนะครับ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะลอง test ดูว่าถ้าเกิด ทำอัตราเร่งศูนย์ถึงหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย ตัวเลขจะเป็นอย่างไรนะครับ แต่ตัวเลขกินไฟเนี่ยขยับแน่นอนนะฮะ แต่เบื้องต้นเนี่ย ผมเคย test มาก่อนนะครับ มันจะวิ่งได้ประมาณ สี่ร้อยกว่าโลนะครับ แต่ถ้าเกิดอย่างเงี้ยแบบในบทที่ว่า วันนี้อยากมันหน่อยอะอยากแบบกดคันเร่งแซดแซด นิดนึงอ่ะนิดนึงอ่ะเอออยากรู้เป็นยังไงนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปลองกันกับอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยในสองโหมดครับ อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อย Tesla Model สาม Rear Wheel Drive โหมดชิล ห้า สี่ สาม สอง ออกตัวนุ่มๆเลยนะ สิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ร้อย ปั่นไฟกลับแรงนะฮะ อัตราเร่งถือว่า มาแบบ นุ่มๆนะฮะ มาเรื่อยๆ ไม่ได้ปูดปาดแต่อย่างใดนะครับ เหมาะสำหรับสายชิลสมชื่อเลย ต่อไปเป็นโหมดมาตรฐานครับ โอเค ห้า สี่ สาม สอง พุ่งขึ้นนะฮะ อัตราเร่งดึงอย่างต่อเนื่องนะ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ร้อย อ่า ถือว่า แรงใช้ได้ แรงใช้ได้ ก็ถ้าถามว่าขับโหมดไหนดี ผมเชียร์ขับโหมดมาตรฐานนะครับ สำหรับคนที่อยากสัมผัสประสบการณ์รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ย มาโหมดมาตรฐานเนี่ย ถูกใจแน่นอนครับ แต่ถ้าเทียบกับตัวพวกกลุ่ม All Wheel Drive เนี่ย ตัว Rear Wheel Drive เนี่ย ความแรงน้อยกว่าพอสมควรครับ จบการทดสอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมขับไปทั้งหมด หกสิบเอ็ด กิโลเมตรนะฮะ ใช้ไฟฟ้าไป เจ็ด กิโลวัตต์อาวเท่านั้น โอ้โห ประหยัดไฟฟ้ามากๆเลยนะ สำหรับเจ้าตัว Rear Wheel Drive แล้วก็อัตราการใช้พลังงานเฉลี่ยเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด วัตต์อาวต่อกิโลเมตรเท่านั้นเอง ตอนแรกเรามีไฟฟ้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เหลือ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าเราใช้ไฟไป สิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ แล้วก็คำนวณจากระยะทาง หกสิบเอ็ด กิโลเมตรเนี่ย หารกับ สิบสาม จะสรุปได้ว่า หนึ่ง ชาร์จวิ่งได้ประมาณ สี่ร้อยหกสิบเก้า กิโลเมตรเลยทีเดียว ก็เรียกได้ว่าถ้าใช้งานในชีวิตประจำวันเนี่ย สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชาร์จเนี่ยมีให้เห็นอย่างแน่นอนนะครับ ก็เรียกได้ว่า Tesla Model สาม Rear Wheel Drive เนี่ยเป็นอีกหนึ่งรถยนต์ไฟฟ้าที่ประหยัดไฟฟ้ามากๆ แล้วก็ระยะทางขับขี่ต่อหนึ่งชาร์จเนี่ยไปได้ไกลจริงๆนะครับ เป็นรถที่ประหยัดไฟนะครับ แม้ว่าแบตเตอรี่เขาจะไม่ใหญ่ แต่พอประหยัดไฟปุ๊บเนี่ยมันก็เลยวิ่งได้ไกลมากๆนั่นเองนะครับ อันนี้คือสาเหตุว่าทำไม Tesla Model สาม Rear Wheel Drive ถึงวิ่งได้ไกลมากๆ ทั้งๆที่แบตเตอรี่เขาไซส์ไม่ได้ใหญ่มากนะฮะ ถือว่าเป็นรถที่จัดการพลังงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะ ประหยัดไฟฟ้าจริงๆนะครับ ก็ท่านใดที่สนใจ Tesla Model สาม Rear Wheel Drive เนี่ย ตอนนี้เนี่ยได้ข่าวมาว่ามีโปรโมชั่นนะครับ แถมตู้ชาร์จนะฮะ Wall Charger แถมฟรีให้นะครับ พร้อมสิทธิ์ติดตั้งเนี่ยแถมให้ฟรีเลยนะครับ มีเรื่องของ เอ่อบริการหลังการขายตอนนี้ของ Tesla ก็มีศูนย์บริการเปิดขึ้นเรื่อยๆนะครับ และ Killer Feature ของเขาเลยคือสถานีโครงข่าย Tesla Supercharger ที่เปิดเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะตอนนี้นะครับ เปิดขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง Killer Feature ของเขา เพราะว่า Tesla Supercharger เนี่ยมันทำให้รถ Tesla เวลาเดินทางไกลเนี่ยมันใช้เวลาแวะชาร์จแป๊บเดียวเท่านั้นนะฮะ แล้วตอนนี้เราเหลือแบตเตอรี่แค่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเรามาลองชาร์จกันดู โดยเจ้า Model สาม Rear Wheel Drive คันนี้สเปคเขารับไฟ เอ ซี สิบเอ็ด กิโลวัตต์ ดี ซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลวัตต์ อ่า เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าชาร์จไฟ ดี ซี เนี่ยจาก ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลากี่นาที ไปลองกัน ตอนนี้เริ่มชาร์จแล้วนะครับ แบตเตอรี่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ ไฟเข้าอยู่ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลวัตต์เลยทีเดียวนะครับ เห็นได้ว่าจริงๆแล้วไฟก็ไม่ได้เข้าเต็มตลอดนะครับ เขาจะเข้าประมาณเนี้ย หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลวัตต์นะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยเสียบจาก ยี่สิบเจ็ด แป๊บเดียวนะครับ แค่เดินวนมา แล้วก็เข้ามานั่งในรถเนี่ยขึ้นมาเป็น ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ แล้วก็เหลืออยู่ เขาบอกว่าถ้าชาร์จให้เต็มเนี่ยใช้เวลา สามสิบห้า นาทีเท่านั้นนะครับ ลองกดดูเนี่ยผมจะตั้งให้เข้าชาร์จเนี่ยเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ โดยค่าชาร์จไฟนะ ตอนนี้ผมมาชาร์จที่เซ็นทรัลวิลเลจสมุทรปราการนะ ค่าชาร์จไฟเนี่ยหน่วยละ แปดบาทหกสิบ เท่านั้น ตอนนี้เราชาร์จแบตเตอรี่มา สิบ นาทีเองนะครับ ดูระยะทางขับ แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาจาก ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาเป็น ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ระยะทางขับเพิ่มมาแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรนะครับ ใช้เวลาชาร์จแค่ สิบ นาทีเท่านั้น โอ้โห เป็นไง เอาจริงเนี่ย Tesla Supercharger เนี่ยคือ killer feature เขาเลย เอาง่ายแค่คุณแค่เดินไปฉี่ แล้วเดินกลับมา คุณขับได้อีก ร้อย กิโลอ่ะ เนี่ยดูอัตราการชาร์จของเขาเห็นไหม ขึ้นเรื่อยๆเลยนะ สองร้อยหกสิบ ละ เนี่ยดูขึ้น โอ้โห รวดเร็วนะ เนี่ย สองร้อยหกสิบเอ็ด แล้วเห็นป่ะ ดูอัตราการชาร์จของเรา เจ็ดร้อยสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เนี่ยไฟเข้าอยู่ ร้อย กิโลวัตต์ แรงมากนะ ตอนนี้แบตเตอรี่ความจุขึ้นมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว แป๊บเดียวเอง และตอนนี้เราก็ชาร์จแบตเตอรี่มาแล้ว ยี่สิบ นาทีนะครับ จาก ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นที่เรียบร้อย เป็นไง ชาร์จเร็วไหม Tesla Model สาม Rear Wheel Drive ชาร์จเร็วเอาเรื่องนะ แล้วพอเลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ย ก็ยังรับไฟระดับ หกสิบ กิโลวัตต์ได้อยู่นะครับ แล้วก็เขาบอกว่าถ้าจะชาร์จให้เอา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ย ใช้เวลาอีก สิบสี่ นาทีนะครับ แต่เข้าจริงเนี่ย เราชาร์จไฟเข้าไป ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาแค่ ยี่สิบ นาทีเท่านั้น ถือว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่ชาร์จได้เร็วมากๆ โอ้นี่ขึ้นไปอีกแล้ว สรุปเลยนะครับ สำหรับเจ้า Tesla Model สาม Rear Wheel Drive เนี่ย ถือว่าเป็นรถยนต์ Tesla ที่ราคาถูกที่สุด และยังได้ออปชันที่ไม่ได้แตกต่างจากรุ่นพี่ มีหนำซ้ำยังประหยัดไฟฟ้าและวิ่งได้ไกลมากๆต่อหนึ่งชาร์จ อีกทั้งยังชาร์จได้เร็วนะครับ ถ้ามีคู่เปรียบเทียบของเขาเนี่ยก็เห็นจะเป็นตัว บี วาย ดี Seal ตัว Premium นะครับ ไปยัน บี วาย ดี Seal ตัว Performance เลยที่ราคาของเขาถูกกว่าหลายแสนอยู่นะ แล้วก็ยิ่งเฉพาะตัว บี วาย ดี Seal ตัว Performance เนี่ย โอ้โห ได้ขับสี่ด้วยแรงกว่าเยอะเลยนะฮะ ศูนย์ถึงร้อยคันนั้น สามจุดแปด คันเนี้ย หก วินิดๆนะฮะ แต่ว่าก็ต้องลองพิจารณาดูว่าเออระหว่าง บี วาย ดี กับ Tesla คุณจะเลือกแบรนด์ไหนนะครับ ก็ถ้าเอาคุ้มค่า โอ้ฝั่ง บี วาย ดี ก็เรียกได้ว่ามีความคุ้มค่าจริงๆนะครับ แต่ถ้า Tesla คุณก็จะได้นวัตกรรม ต้องลองพิจารณาดู แต่ถ้าในมุมคนจะซื้อ Tesla อยู่แล้ว แล้วก็ไม่ได้ต้องการ performance สูงๆเนี่ย ตัว Rear Wheel Drive เพียงพอต่อการใช้งานอย่างแน่นอนครับ วิ่งไกลชาร์จเร็วประหยัดไฟฟ้า ท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้และเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของ Paknam ห้าสามหก ครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ